ครับสำหรับเช้าวันนี้ก็คือเช้าวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็สิพาไปยามเบ็ดอีกคือเก่าล่ะครับ ตามลำห้วยนะครับเนาะ ครับสำหรับเหยื่อที่ใส่คือเป็นเหยื่อไส้เดือนดินคือเก่านี่แหละครับ เอามาใส่ล่อปลา แต่ว่าเบ็ดที่ผมใส่นี่ก็เบอร์บ่ใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นเบอร์ 9 เบอร์ 10 นะครับ ก็เลยใส่เหยื่อไส้เดือนน้อย มันๆ ครับ หนึ่งโต มือเดียว ปลาหยังครับพี่น้อง เดี๋ยว ดึงเกาะเหอะเลย ตองอีกแล้ว ปลาเบ็ดเผือกนี่ตายไวครับ นี่หนึ่งตัว ขอปลดกันนะครับเด้อ นี่ครับ อีกหนึ่งตัว เบ็ดก็ขึ้นสูง สายเบ็ดบ่จมไหม ก้อนหินหลุดให้แนวใด สายเบ็ดบ่จม หรือปลาดึงขึ้นมาวะครับ มันบ่จมไหม นี่ก้อนหินหลุด <laughs> หลุดตอนไหนก็บ่ฮู้ นี่ครับ ก้อนหินบ่ดี ตำกกไม้ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ เลยลงมาใส่เบ็ดเผือกครับ ฝนตกฟ้าครึ้มๆ ตอนนี้ก็แดดแจ้งออกแล้วละ ไอ้สาวมือหนึ่ง ก็บ่ถนัดปานใดครับ <laughs> นี่ โดนไปหนึ่งตัว ปลาช่อน ปลาช่อน ไม่ออกเลย ยามเบ็ดลาว เบ็ดลาว มื้อแลงผมว่าผมสิบ่ได้มายามครับ ผมขี้คร้าน ก็เลยบ่เอาเหยื่อมาถ่าย จะหมดแล้ว สุดครับ รวมยอด ไม้นี่ได้สี่โตครับ หลังนี่ สายนี่ได้สี่โต เดี๋ยวไปสายอื่นมันก่อนครับ ครับ บรรยากาศ ตรงห้วยที่เดิมนะครับเนาะ ดูวิวครับ บรรยากาศ ลำห้วยครับ น้ำหลายครับ เต็มฝั่งเลย เลิกนะครับเนี่ยครับ บ่ต่ำกว่า 10 เมตร ห้วยน้อยๆ แต่ว่าเพิ่นมีฝายทางลุ่มนะครับ เขาเจ้าอัดฝาย น้ำเลยขึ้นสูง พายเรือคือเก่าครับ พายเรือชมตามลำห้วยเนาะ พ้อกับบ่าวโก้อีกตามเคยนะครับ ในช่องวิถีชีวิตคนทำมาหากินนะครับ มื้อนี้พาพ่อพาแม่ พาพี่พาน้องมาหาใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางนะครับ เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงนะครับ เป็นแนวทางในการทำมาหากินแบบของคนชนบทนะครับ ลูกอีสานบ้านๆ นะครับ อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่สวนหากินหาอยากครับ พาพ่อแม่พี่น้องเที่ยวเลาะชมห้วยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปยามเบ็ดต่อนะครับ ใส่ไว้อยู่ประมาณ 4-5 ตอนอยู่มั้งครับ แต่ละสายแต่ละสายของเบ็ดก็ได้ มีทั้งดวงน้อยดวงใหญ่ปะปนกันนะครับ นี่ยามไปแล้วครับ หลังแรก ได้อยู่สี่โต ก็ไปเบิ่งหมายทางหน้าครับ แต่ว่าหมายนี่ผมบ่ได้ใส่อยู่พี่น้อง มื้อหลังๆ ก่อน ว่างๆ ผมจั่งสิมาผูกสายใส่อีก ก็นานๆ เทื่อครับมาใส่ คืออยากมันก็จั่งมาใส่นะครับ บ่ได้มาใส่ทุกมื้อนะครับ คืออยากกินปลาก็จั่งมาใส่ครับ ปกติผมก็บ่ค่อยลงมาดอก ผมเฮ็ดเวียกอยู่บ้าน มื้อใดคืออยากมาลงห้วยก็จั่งได้มา ตามประสาคนมักหากินหาอยากเนาะ หาถ่ายเล่นๆ พอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นะครับ บรรยากาศตามห้วยนะครับ น้ำสูงหลาย เหยียบจดฝั่งไฮ่นาแล้วครับ คันฝนตกมาอีกเทื่อหนึ่งนี่ก็น่าจะท่วมแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยก็ท่วมข้าวเขาเจ้าละ น้ำแห้งก็ผมก็บ่ลงมานะครับ บางทีก็น้ำไหลแฮงเกินไปก็หลบๆ คือกันครับ บ่ลงมา พอได้เบิ่งเล่นนะครับ กลับมายามหลังที่สองกันต่อนะครับเนาะ มาลุ้นกันครับว่าหลังนี้สิเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมาน ส่องเห็นขาวๆ ตาย ปลาตายเบิดครับ <laughs> ตาอยากหัว โดนไปอีกครับหลังหนึ่ง ตัวนี้ สายนี้ได้ตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับ เป็นดวงใหญ่นะครับ ดวงนี้ พอดีผมได้เหยื่อไส้เดือนตัวใหญ่มานำนะ ก็ใส่บ่กี่ดวงหรอก ดวงใหญ่ หาไส้เดือนบ่ได้ ได้แต่ไส้เดือนน้อย ไส้เดือนใหญ่นะหาบ่ได้ บ่มีหม่องขุดนะครับ เอ้ย หลังนี้เป็นจั่งใด แต่ว่าร่อนดีคัก นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง เป็นปลาช่อนครับ ก็ไซส์สวยอยู่ แต่ว่าหากตาย นานมายามหลาย เบ็ดเผือกนี่ พวกปลานี่มันบ่ได้ขึ้นหายใจนี่ครับ แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วครับ เครื่องประมาณ 20 นาที น่าจะบ่รอดครับ มันต้องดูๆ ยาม ผมก็ยากเวียกผม ผมก็เลยมาใส่ถิ่มไว้ซื่อ ก็หลายชั่วโมงอยู่ กว่าผมสิได้มายาม <laughs> บ่ได้เป็นปลากินก็เป็นปลาแดกล่ะครับ ตัวใดสดก็เอาให้กิน เนาะพี่น้องเนาะ มายามอีกหลังนี้ครับ เป็นจั่งใด หลังที่สามนะครับ หลังนี้ ลุ้นๆ กันครับ เห็นขาวๆ เป็นปลาตองครับ ปลาตอง แต่กะเบิ่งยังสดอยู่ครับ ตัวนี้ ตายังใสอยู่ สวยๆ งามอยู่ครับตัวนี้ ปลาตองตัวนี้งามอยู่ ครั้งนี้น่าจะได้สองโตนี่แหละ สายละสองโตสามโตสะสมกัน ทั้งหมดมันห้าหลังมั้ง ผมใส่ไว้ หาใส่ตามวังนะครับ วังใหญ่ๆ ปลาในก็มีเด้อครับ พวกปลาใน ปลาดุกยักษ์ เขาเจ้าสิค้างห้วยนะครับ แต่ว่าคันบ่หมานอีหลีก็บ่ได้ บางทีก็โดนปลาในอยู่เด้ ปกติเพิ่นเป็นปลากินพืชเด้เนาะ แต่ว่าบางทีใส่บางทีฟลุกก็ถืกคือกันครับ พวกปลาใน ปลานิล แต่มันมีน้อยครับ อยู่ห้วยบ้าน ปลาพวกนี้ จะบ่ค่อยโดนเบ็ดปานใด คันเพิ่นบ่กินเลิกอีหลีก็บ่ได้เพิ่นนะ ปลาเพิ่นหลุดไว แต่ว่าหล่อนดีคัก สายนี่เป็นจั่งใด ลุ้นลุ้นลุ้นครับพี่น้อง หล่อนดีคัก นี่เห็นขาวๆ ครับพี่น้อง โอ้ ไซส์งามแฮงครับตัวนี้ ปลาก็ยังสดอยู่ ไคอยู่ดอก ตายังใสอยู่ ก็ตายอีกตามเคยนะครับ กินเลิกนำ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ เบิดแล้วครับหลัง ไปสายอื่นต่อครับ นี่หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย โดนปลาค่อซะงั้นครับ โดนปลาช่อนครับ โดนปลาช่อน ไซส์งามครับตัวนี้ เกือบส่ำแขนเลย กินเบ็ดดวงน้อยส่ำนะ ดีนะบ่หลุดครับ ติดบินๆ หนึ่ง แต่ปลากับสิเบิดแฮงคือกัน ดิ้นบ่ได้ ยามกันต่อครับพี่น้อง ไปต่อ หลังนี้โดนปลาค่อครับ ปลาช่อนใหญ่ มาแล้วครับ มาแล้ว แต่ว่ากัดเบ็ดน้อยเฉย หลังนี้เป็นไอ้ อีกตัวหนึ่งก็นะครับ นี่ปลาตองครับ เป็นปลาตองตัวหนึ่ง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายได้สองตัว ปลาช่อนกับปลาตอง เบิดแล้วล่ะครับ ได้ส่ำนี้ล่ะปลา พอดีมาพ้อเห็ดปวกน้อยๆ ก็เห็นบ่หลายครับ แต่ว่าเสียดายมัน ดีกว่าปล่อยให้มันเปื่อยซื่อ พอได้ให้ผู้เฒ่าหมก นี่แหละครับปลาที่ได้ นี่ครับผลงาน ก็ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาตอง ปลาตองก็ตัวงามอยู่ครับตัวหนึ่ง แต่ว่าหากมีแต่ปลาตาย จั่งใดก็ขอฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเด้อ จั่งใดลูกหลานก็มาขอส่งผลงานเพียงแค่ส่ำนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ่ได้ใส่เนาะ
บ่ได้ใส่ให้ปานใด
ใส่ว่าหมกสดเมีย เอ้ย มันแบกกันขี้ไก่อยู่นั่นตั๊ว
มึงบ่ได้แบกน้ำมัน ขออีกเด้ 300 อันนั้นโต ให้ 1,500
ขออีหยัง
จั่งใดก็ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอคำว่า สวัสดีครับ